สอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า เพชรร้าวในเรือนใจ เอกราช และติดตามไปด้วย คุณเอก
สวัสดีครับ ผมจันในช่อง Pjan TV นะครับ วันนี้จะ ไปทำบุญฟังพระเทศน์มหาชาตินะครับ โอเคครับท่านไปทำบุญด้วยกันนะครับ
คลื่นที ร้องคลื่นเพลงในอยู่ลอยลอยซ้ำอ้อยอ้อนเที่ยวเร่ร่อนเธอว่ารำนักพิไร
เราเรียกผัววะ เอาผัววะ เอาผัวโอ้ยทำไมถึงไม่โอยให้เมีย
นั้นพาย
ตอนตั้งจอตั้งเกียงตั้งกายตั้งเกียงตั้งกายตั้งเกียงตั้งกายเอ้ย
อ้าว ร้องมาดีๆมันสะดุดจะได้อยู่แล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นอะไรเขาเล่านั่นน่ะ
ที่บ้านตะโกไม่ไหวตะโกลื่นนะที่ฝนตกวันเนี้ย
พายุมันเข้า
อ๋อเหรอ
ว้า เข้ามาหลายวันแล้วด้วยเนี่ย
นี่ไม่ได้ติดตามข่าวไม่รู้ว่าพายุเข้า
โอ้ยที่นี่เที่ยงคืนยังตกอยู่เลยตกอกตกใจญาติโยมบางคนเก็บผ้ายังไม่ทันนะ
แสดงว่าเตรียมตัวไปแล้วนี่ไม่ได้เตรียมตัวนะเจ
ทำไมเขาเล่า
ว่าตะโกลื่นมันเลยขึ้นยาก
ว่า
โยมจ๋า
ทางด้านไหนเนาะ
ใครมีสัก20ไหมโยม
โอ้
ช่วยเมตตาสงสารชนีหน่อยเถอะ
จะพอไหม
ไม่พอเกรงใจเลยเนี่ยอยากจะขอสักพันหนึ่งเลย
อันนี้
แต่ว่าก็เกรงใจ เอาสัก20ก็พอ มีไหมโยมช่วยมาแปะบ้านตะโกให้หน่อย
จะใส่ ก็ใส่เข้าไป ทำไมจ๊ะถ้าพอใจรวยต้องรอให้พระบอก จะใส่ ก็ใส่เข้าไป ถ้าพอใจก็ไม่ต้องรอให้พระบอกอติกันเทศกันไม่เสียหาย อติกันเทศกันไม่เสียหาย เป็นกันทั้งหญิงและชายมีพระไม่เสียใจหรอก ลาละมาเด้อลังอาจารย์โอจังลังอาจารย์โอจังลังอันนี้ ลาละมาจริงอาจารย์โอจังลังอาจารย์โอจังลัง
ทำไม
จันนี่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 
จันนี่มาด้วย
จันนี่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  เหตุก็ดีโยมไม่ให้สตางค์
ไม่ให้ที่ไหนเรากำลังให้อยู่เนี่ย มันเรา ทั้งสี่ แม่มาเดินไกล ไม่เห็นจะมีใครก็จะมาติดหน้าตามใต้เป็นเวรมาซ้ำโอ้โหเป็นกรรม มาพลอยซัดให้เลื่อนลอยออก จากพารา
สี เป็นเวรมาซ้ำแล้วนอกเป็น
ขนมหมอโป้แตกก็มีบ่ ฮะ
แสดงว่าเมตตาดี เทศ ทีมาเข้าฝั่งเลย
วันนี้มาเที่ยวงานวัด ประชุมคงคาครับ งานเทศน์มหาชาติมีลิเก นะครับ
เรียบร้อยอ่ะไปลูก
ขอบคุณมากนะจ๊ะรับ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
30ครับผม
กล่องเหรอเดี๋ยวยายยังหาไม่เจอเดี๋ยวยายไปหาให้เอาอันนี้ไปให้ยายไทยกินก่อน
น้ำมะพร้าวน้ำตาลงาครับอันนี้กินใบเตยครับอันนี้กินธรรมดาครับขนมไทยโบราณนะจ๊ะ
ขนมโปแตก
ครับมะพร้าวน้ำตาลงาจ้า ใบเตยครับผมอันนั้นกินใบเตยครับขอบคุณมากนะจ๊ะ ของอันนะครับ
ธรรม
ก็จะได้มาบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวโรงโป๊ะ นะเจ้าค่ะ
ไม่ได้มากันหลายปี
อันทกระนั้นโอ้2 ปี 3 ปีแล้วเนี่ยคิดถึงพ่อแม่พี่น้องชาววัดประชุมคงคา
วัดประชุมคงคา
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ลิเกสอนรามน้ำเพชร
ทำบุญกับชูชกเนี่ยอานิสงส์จะได้ไกลๆหรือเจ้าค่ะ
วัดประชุมคงคา
ตรงนี้นะโยมนะ
งานเทศมหาชาติครับ
เจ้าค่ะ
ว่าเขาเรียกบูชาธรรมในการชูชกให้ฟังเทศในการชูชกนี่นะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเป็นโยมผู้ชาย จะได้สามีแก่ ถ้าเป็นโยมผู้หญิงเนี่ย จะได้สามีแก่ไม่ใช่ จะได้สามีรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วก็จะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่ได้เป็นรองใคร
ถ้าอย่างนั้นแล้วกระผมจะได้ลงไปบอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องกันสักหนึ่งรอบก่อนนะเจ้าค่ะ
คั่วข้าวโพด
ทุกบาททุกสตางค์ถวายวัดประชุมคงคาของเราทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ได้เข้ากระเป๋าของยูทูบแม้แต่สักบาทเดียว
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเชิญเลยพ่อคุณตามอัธยาศัย
แต่ถ้าจะให้ค่าอยู่ค่ายาค่าน้ำมันรถค่าหมอนวดดู ไก่ในย่างก็ขาวด้วยนะเจ้าค่ะ
มีค่าหมอนวดด้วยเหรอ
เจ้าค่ะ
หมอนวดนี่หมอบีบใช่ไหม
หมอบีบนวดแผนโบราณ
โอ้
ไม่ใช่หมอนวดอย่างนั้น
นวดเส้นนวดเส้นนวดเส้น
เจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นไม่ขัดจังหวะแล้วนะเจ้าค่ะ
เชิญเลยเชิญเลย ไปไหนอะ ทำไมไม่ลงข้างหน้าแล้วตีลังกาลงไปเนี่ย
เอาบาทเจ้าค่ะ
เนี่ยมีตังค์ซื้อป่ะ เอาก็ ฮะ สุกประท่านนี่เด้สองไม้เอาสองไม้ ก้านั่น นั่นไอติมมีควันมัน ฮะไอติมมีควันมา
ไม่ได้กับข้าวเลยได้แต่ขนม
มีหมา ชูชกนี่เป็นขอทานแต่ว่าไม่พก
ขอหลวงพ่อเขาก่อนเลยนะ
เอาเราต้องขอเจ้าที่ก่อน
หลวงพ่อก็เอา
ครับเลยป่ะ
สเปรย์ฉีดฆ่าเชื้อถวายให้ชูชก
ฮะ
ถวายความเคารพหลวงพ่อติดชูชกแล้วอย่าลืมติดพระด้วยนะ
พระเทศได้นั่นบ่แม่นเขาเล่นลิเก ว่าพระเทศนะ <laughs> ถึงลงลิเกมัน
พ่อถวายอยู่แล้ว
เดี๋ยวลงไปให้หลวงพ่อให้รางวัล
ครับผม อ่ะชูชกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านมหาครับ
ครับ
ชูชกเดินขอทานอยู่แล้วเราไม่ต้องร้องแล้ว
อย่างนั้นอย่างนั้น
เดี๋ยวเอาไปร้องข้างหน้า
ครับ
เอาไปร้องข้างหน้า ชูชกขอทานได้เงินได้ทองมากครับพอเจอแต่คนใจดีคนใจบุญใจพระทางนั้นเนี่ย จะเก็บไว้กับตัวก็กลัวขโมยกระโจรจะมาปล้นมาจี้
ไม่มีธนาคารนะเนาะ
พาขึ้นเทศ
เอาสมัยนั้นธนาคารก็ยังไม่ได้ตั้ง
พาขึ้นเทศเทิง
ครับ
ก็จึงได้เอาเงินทองไปฝากไว้กับเพื่อน
เวทีลิเก
โอ
เทศมหา
แล้ว
้
ชาติ
ก็เชียงขอต่อไป
ขอไป
แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าอย่างนี้ท่านมหา
ยังไงยังไง
เดี๋ยวหลังจากประเทศก็จะลิเกก็จะเล่นต่อ
เขาบอกว่า ของนี่นะเงินทองนี่นะอย่าไปฝาก นะ ห้ามฝากเพื่อน
ทำเอาทำไมเราก็เพื่อนสนิทกันแล้ว
สามอย่างของสามอย่างเลยห้ามฝากเพื่อนเด็ดขาด
ของสามอย่างอย่าเอาไปฝากเพื่อน
หนึ่งเงินทอง
นี่ครับป้ายงานครับ
เงินทอง
สองเบียร์
เมียเนี่ยนะ
สามม้า
ม้าที่มัน
เทศมหาชาติ
เป็นเม็ดๆหรือยังไง
ไม่ใช่หมายถึงม้าที่ขี่เนี่ย
ของม้าเนี่ยนะ สามอย่าง
สามอย่างห้ามฝากเงินทองนี่เป็นของปัจจัย
ของสำคัญ
ของสำคัญครับถ้าไม่จำเป็นอย่าไปฝากเชียร์
โอ้ ครับ
พอไปฝากแล้วเขาก็ลืมเขาเอาไป
อายุวันโนสุขัง พลัง
สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำสอนรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วงดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ลิเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกคนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม
สอนรามน้ำเพชร แสดงแล้วจ้า
เราเพิ่งรักกันที่ไทยโพเร ฟังเสียงเพลงฝากใจไว้ที่ประจำ ต้องการของเราสอนรามน้ำเพชรเราจะทำแรงให้พอ เป็นของใครในระบบ แดงแผ่นดินไทย
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับทางด้านเสียงปรบมือจากพี่น้อง ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากขอบคุณและยกมือไหว้ พระเดชพระคุณพ่อเจ้าวาดวัดประชุมคารามหรือวัดโรงโป๊ะบางละมุงนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ชมที่มาชมอยู่ด้านหน้าเวที และพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านเกือบจะ5,000 ท่านแล้วตอนนี้ครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ และสำหรับช่วงนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานวิพากษ์นักร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงราบไร้อาโมรักการไฟฟ้า บ้านจำปา จังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว พระเอกสอนรามน้องน้ำเพชร ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง
อย่าไปช้าใครนั้นเต็มใจจัดเสนอ
เอกไทยพระเอกมนรักทองคำสอนรามเพชรขอคุณพ่อจงประสงค์เกียรติ ในรำการร้อง มาสวยงามหน้าเวทีพระเอกมนรักผู้ก่อสร้างทีมงานพระเอกดวงแก้วพระเอกสอนรามพระเอกน้ำเพชรผู้กำกับผลงานการแสดงเสนอสนองในท้อง
เพชรร้าวในเรือนใจ
เพชรร้าวในเรือนใจครับกำกับการแสดงโดยเอกธรรมลิเกไทยดวงแก้วโลกท่าเรือพระเอกสอนรามเอกน้ำเพชรร่วมด้วยสุดยอดฝีภาพเพลงรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ระบบไฟแสงสีเวทีสุราการสมุนไพรซาวการไฟฟ้าบ้านจังหวัดร่วมทีมงานเชิญครับส่งผลงานและเราทีจากทีมงานของพระเอกมาทองคำสอนรามได้นะ
สำหรับฉากแรกจากท้องเรื่อง เพชรราวในเรือนใจ พบกับดาวร้าย ปริญญาตรีครับพี่น้อง ดาวร้ายน้องแชมป์ หรือว่าเรื่องไทยราเชน ทายาทของคุณราเชนเอกราช และติดตามไปด้วย คุณเกศแก้วทางประกอบ